ให้กำลังใจบอสโจ เพราะว่าบอสโจเพิ่นก็เฮ็ดงานหนักเนาะพี่น้องเฮ็ดงานหนักทำงานเพื่อองค์กรทำงานเพื่อส่วนรวม หลายๆคนก็สิได้เห็นข่าวไปแล้วนะครับเนาะในเรื่องของการบอสโจเพิ่นก็โพสต์ว่ารู้สึกเจ็บปวดนะครับเนาะก็แล้วก็ FC ก็ได้ไปเบิ่งในหลายๆช่องแล้วนะครับเนาะ ตรงนี้นะครับ บ่าวชลก็สิมาอ่าน โพสต์ของบอสโจอีกรอบนึงนะครับแล้วก็จะอธิบายแล้วก็เป็นการให้กำลังใจบอสโจนะครับ เห็นแต่คนอื่นแหน่ มาพ้อเจ้าของ เงือดอีหลี ผมมาทำงานแปรล้มแปรตาย อย่าเอาแค่ยอดวิวมาถิ่มแท่งผมเถาะ อย่าเอาดาบที่ผมแนะนำมาถิ่มแท่ง ผมเถาะเดี๋ยวก็ว่าผมยิงเดี๋ยวก็ว่าผมลืมนั่นนี่ เดี๋ยวก็ว่าผมดังแล้วลืมตัว เดี๋ยวก็ว่าผม งั้นงี้เฮ้อ ผมจริงจังอยู่นะแต่ผมบ่ได้ม่วนนำยอดวิวแบบนี้ ตั้งแต่อีกฝั่งหายไปโลกนี้ ทำไมไม่อบอุ่นเหมือนเดิม ตาซังคือเอียงคักแท้ประมาณนี้นะครับเนาะ ซึ่ง ที่บอสโจเราโพสต์แบบนี้หลายๆคนก็ฮู้แล้วว่าเพราะสาเหตุอีหยัง นะครับส่วนบ่าวชลจะไม่พูดถึงตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในของเพิ่นเนาะครับ บ่าวชลสิมาเว้าเรื่อง การให้กำลังใจบอสโจ เพราะว่าบอสโจเพิ่นก็เฮ็ดงานหนักเนาะพี่น้องเฮ็ดงานหนักทำงานเพื่อองค์กรทำงานเพื่อส่วนรวม ในองค์กร ทำงานเพื่อ ลูกทีม ลูกน้องทุกคนในองค์กรเพื่อที่จะได้มีงานทำมี เงินใช้มีเงินเก็บ นะครับ ก็เห็นใจบอสโจครับพี่น้องนะครับเมื่อวานนี้ท่านไผได้ไปเมืองไลฟ์สดเล่าช่วง กลางคืน จะเห็นว่าเราขึ้นไลฟ์ประมาณ40กว่านาที เราบ่ได้ปากเลยนะครับ เว้าอยู่บ่กี่คำแล้วก็เงียบหายไปแล้วก็ ปล่อยไลฟ์สดให้ไหลไป จนกระทั่งมีคนมาเคาะกระจกรถ ไลฟ์สดตอนนั้นก็ได้หายไปนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็เป็นห่วงว่าสิเกิดอิหยังขึ้นกับบอสโจวันนี้ก็บ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะพี่น้อง ก็คือว่าเราน้อยใจ ในเรื่อง ที่พี่น้องก็ได้รับชมรับฟังกันนั่นแหละนะครับบ่าวชลจะบ่ขยายความเนาะ ตรงนี้ ก็มาให้กำลังใจบอสโจนะครับ บอสโจเพิ่นเป็น ผู้บริหาร วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ทำงานหนัก ทำงานหนักเพื่อองค์กรเพื่อลูกน้อง แทบสิบ่ได้หลับได้นอนแต่ละมื้อนะครับ ตรงนี้ก็น่าเห็นใจบอสโจแล้วก็ หลายๆคนก็ว่าเอ้า บอสโจก็คือจัง รวยแล้วคือจังอันนี้แล้ว คือจังบ่อยู่ซื่อคือจังบ่หาคนมาทำแทนหมายถึงว่า ตั้งคนมาบริหารแทนเจ้าของก็นอน อิหยังก็นั่งๆนอนๆเฮ็ดคอนเทนต์ไป นะครับเรื่องการบริหารก็ให้คนอื่นเฮ็ดจังซี่นะ ส่วน ตรงนี้ผมบอกเลยว่าบ่แม่น ตัวตนของบอสโจ บอสโจเราเป็นคนลุย นะครับลุยงานเฮ็ดหยังเฮ็ดเต็มที่ อย่างที่ FC พี่น้องเห็นนั่นแหละ เพราะถ้าเราเฮ็ดเต็มที่แล้วบาดนี้ก็ สิ่งที่เราได้ก็คือ ความภูมิใจความ เห็นอกเห็นใจของ ตัวเราแล้วก็ เรา FC ทุกท่านนะครับ ซึ่งตรงนี้ นะครับหลังจากที่บอสโจเราพูดแล้วก็ เมื่อคืนนี้ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเป็นมินิคอนเสิร์ตก็ไปแสดงอยู่ที่นวนครนะครับ อาญาคือเก่านะครับ โดยความที่ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นกระแสแล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นกระแส ตอนนี้นะครับแทบไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับวันหยุดนี่บ่มีเลย นะครับนอกจากจะเจียดเวลาไว้ท่า เดินทางแค่นั้นเองถึงจะมีวันหยุดถึงจะได้หยุดพัก หยุดพักก็ได้เป็นการเดินทางแหละพี่น้องก็ถือว่า เป็นวงหมอลำที่งานเยอะมากที่สุด นะครับในประเทศไทยเฮานะครับตัวนี้บ่ได้อวยแบบมั่วๆนะครับตัวนี้มีหลักฐาน นะครับเพราะว่าบางวันบางคืนนะครับบางคืนรับงาน2งาน ซ้อนบางคืนก็ พอแต่แล้วงานแล้วก็เดินทางไกลจังซี่นะครับพี่น้องก็เลย เฮ็ดให้ ความดังความปังของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแล้วก็ บอสโจแล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ยังได้ไปได้เรื่อยๆด้วยกระแสของตัวเองนะครับตรงนี้ก็ให้กำลังใจบอสโจนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเด้อก็ซอยกันให้กำลังใจบอสโจแล้วก็ ซอยกันเบิ่งแยงองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวชลลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ